ญาณที่ยี่สิบสองในญาณเจ็ดสิบสาม ปริจจาคัฏฐญานุเทศได้แก่ปริจจาคัฏฐญาณ คือปัญญาในการละ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปหานปริญญา ปัญญาเกิดขึ้นละกิเลสทั้งปวงได้ตามลำดับ ปัญญาเป็นเหตุการละกิเลสเป็นผล คือปัญญารู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ก็ดับความไม่รู้สภาพธรรมได้ตามลำดับ ความไม่รู้ก็คือโมหะเจตสิกได้แก่อวิชชา เมื่อเกิดขึ้นก็ไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ว่าเป็นเพียงสภาพธรรมเท่านั้น เกิดและดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่า คือมีแต่ความว่างเปล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ปัญญาเกิดขึ้นก็ละความเห็นผิด คือความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นก็ละความเข้าใจผิดความเห็นผิด ละความยึดมั่นที่ผิด ได้ตามลำดับของความเข้าใจถูกที่เกิดขึ้นนั้น ความรู้ความเข้าใจถูกที่เกิดขึ้นนี้ท่านเรียกว่าเป็นปัญญา หรือเป็นสัมมาทิฏฐิ หรือเป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูก ปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิ ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนี้ รู้อะไรเห็นอะไรจึงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ท่านจำแนกสัมมาทิฏฐิหรือปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกนี้ไว้ว่า ทุกเขยานัง ทุกขสมุทเยยานัง ทุกขานิโรเทยานัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทายายานัง อยังวุจติสัมมาทิฏฐิ ปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูกนี้ คือรู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริง ได้แก่รู้ทุกข์ รู้สมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ รู้นิโรธะคือการดับทุกข์ รู้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา คือรู้ข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เมื่อรวมลงก็รวมลงในปัญญา คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูกเป็นเหตุ ความหลุดพ้นจากกิเลสเป็นผล คือการดับทุกข์เป็นผล อวิชชาคือความไม่รู้เป็นเหตุ เรียกว่าทุกขสมุทัย การเกิดแก่เจ็บตายเป็นผล ซึ่งเป็นไปอยู่ในขณะนี้ทุกๆขณะ คือเหตุแห่งทุกข์คือความไม่รู้ที่ท่านเรียกว่าทุกขสมุทัย ได้แก่อวิชชา หรือได้แก่โมหะ เมื่อเกิดโลภะก็เข้าใจว่า โลภะกับเราเป็นอันเดียวกัน โลภะกับจิตเป็นอันเดียวกัน โลภะซึ่งเป็นเจตสิกเป็นอันเดียวกันกับจิต ซึ่งเป็นสภาพรู้ เป็นใหญ่ในสภาพรู้ เป็นประธานในสภาพรู้ โลภะก็ดี โทสะก็ดี มีโมหะ คืออวิชชาเกิดขึ้นร่วมอยู่ด้วย จึงเข้าใจว่าโลภะความติดข้องต้องการอยากได้แม้ติดข้องต้องการอยากได้ในรูปคือรูปกายนี้ ยึดมั่นถือมั่นผิดว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา มีความเห็นผิดว่ารูปกายนั้นเป็นของคนนั้นเป็นของบุคคลนั้นเป็นคนนั้นเป็นตัวตนของบุคคลนั้น เกิดความติดข้องเกิดความอยากได้เกิดความต้องการเกิดความยินดี ในรูปที่น่าใคร่น่าพอใจในรูปที่น่าปรารถนา มีความเสน่หาอาลัยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด รูปกายที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือรูปกายของเรา ตั้งแต่ศีรษะจดเท้า ล้วนแต่เป็นเราล้วนแต่เป็นของของเราล้วนแต่เป็นตัวตนของเราทั้งสิ้น เมื่อเป็นเราเมื่อเป็นของของเราเมื่อเป็นตัวตนของเราแล้วก็อยากให้เป็นของเราอยู่ตลอดไป อยากให้เที่ยงอย่างนี้ตลอดไปอยากให้เป็นสุขตลอดไปไม่ต้องการให้มีทุกข์เกิดขึ้นทั้งทุกข์กายและทุกข์ใจ ไม่ต้องการให้กายนี้แก่เจ็บและตาย ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไปตามความต้องการตามความปรารถนาของตนก็เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนขึ้น คือเกิดโทมนัสเวทนาขึ้น และแก่เกิดโทสะขึ้นคือความไม่พอใจคือความขุ่นเคือง กระทำทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมด้วยความเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรา เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพื่อให้ไม่พลัดพรากจากสิ่งที่ตัวเองรัก ไม่พลัดพรากจากสิ่งที่เป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ผลของกุศลกรรมและอกุศลกรรมนั้นที่เรียกว่าวิบากก็ทำให้เกิดแก่เจ็บตายอีกในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด สาเหตุก็มาจากอวิชชาคือโมหะเจตสิกและแก่ความไม่รู้ว่ากิเลสที่เกิดขึ้นนั้น คือโลภะที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต โทสะที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต และจิตก็ไม่ใช่โลภะเจตสิกและไม่ใช่โทสะเจตสิกไม่ได้เป็นอันเดียวกันกับเจตสิกเหล่านั้นเลย เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปว่างเปล่า แม้รูปกายที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นกายของเรา รูปกายนี้เป็นเรารูปกายนี้เป็นตัวตนของเราก็เช่นเดียวกัน เป็นการรวมกันเข้าของรูปหลายๆรูป รูปเมื่อเกิดขึ้นก็ไม่รู้อะไรคือไม่รู้ว่าตนเองเป็นรูปและไม่รู้ว่าเป็นรูปของใคร รูปเป็นสภาพที่ไม่รู้ก็เป็นไปตามหน้าที่ของรูปที่ไม่รู้ คือเกิดขึ้นสืบต่อแปรเปลี่ยนและกระดับ ทั้งรูปกายทั้งนามกายนี้เพราะความไม่รู้เพราะมีโมหะเจตสิกหรือมีอวิชชาเกิดร่วมด้วยในทุกๆขณะที่โลภะเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตก็ดี หรือในขณะที่โทสะเจตสิกเกิดขึ้นร่วมกับจิตก็ดี จึงยึดมั่นถือมั่นด้วยความเห็นผิดว่า กายนี้คือทั้งรูปกายและนามกายที่เป็นของของเรา เป็นเราเป็นตัวตนของเรานี้ เป็นเช่นนั้นจริงๆ เป็นของของเราจริงๆ เป็นเราจริงๆ เป็นตัวตนของเราจริงๆ จึงเป็นเหตุทำให้ไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง เห็นโลภะที่เกิดขึ้นก็เป็นเรา โทสะที่เกิดขึ้นก็เป็นเรา เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์ คือการเกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุด นี่เป็นความจริงในชีวิตประจำวันในทุกๆขณะที่เป็นไปในขณะนี้เดี๋ยวนี้ คือทั้งในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ก็มีทั้งรูปและนามเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจผิดเห็นผิด ยึดมั่นถือมั่นผิด ติดข้องต้องการในสิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจ ในสิ่งที่ได้เห็น ในสิ่งที่ได้ยิน ในสิ่งที่ได้กลิ่น ในสิ่งที่ลิ้มรส ในสิ่งที่ถูกต้องกระทบสัมผัส ในเรื่องราวที่นึกคิด โลภะเกิดขึ้นมีโมหะผสมอยู่ โทสะเกิดขึ้นมีโมหะผสมอยู่ เกิดขึ้นที่จิตในขณะนี้ เมื่อดับไปก็สะสมในจิตขณะต่อๆไป เมื่อสะสมมากๆขึ้น ก็เป็นอนุสัยคือกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในจิต การสะสมเช่นนี้ก็ทำให้กิเลสเหล่านั้น เป็นปึกแผ่นแน่นหนาและมั่นคงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพราะมีอวิชชานี่เองเป็นเหตุ คือไม่รู้ตามความเป็นจริง ว่ารูปก็เป็นรูปไม่ได้เป็นเรา จิตเจตสิกก็เป็นจิตเจตสิกไม่ได้เป็นเรา ทั้งจิตเจตสิกรูปก็เป็นเพียงนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดขึ้นแล้วและดับไป เมื่อดับไปแล้วก็หมดไปแล้ว ไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว ความไม่เหลืออยู่นั้น ความไม่มีอยู่นั้นจะเป็นเราได้อย่างไร จะเป็นของของเราได้อย่างไร จะเป็นตัวตนของเราได้อย่างไร ความไม่รู้นี่เองจึงเป็นต้นตอเป็นเหตุแห่งทุกข์ ที่เรียกว่าทุกขสมุทัย ซึ่งเกิดขึ้นและเป็นไปอยู่ทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน แม้เดี๋ยวนี้ก็เป็นเช่นนั้น เป็นการสะสมเหตุแห่งทุกข์ คือเหตุแห่งการเกิดและการตาย สะสมเหตุแห่งความเศร้าโศกความเสียใจความพิไรลำพันธ์ สะสมกองทุกข์สะสมเพลิงแห่งทุกข์ เพราะไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงในแต่ละขณะเดี๋ยวนี้นั่นเอง คือไม่รู้ว่าเป็นเพียงสภาพธรรมที่เกิดและดับ เป็นเช่นนั้น อยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกๆขณะที่เกิดขึ้นและดับไป ส่วนความจริงอันสูงสุดที่เรียกว่าอริยสัจในข้อที่สามก็คือการดับทุกข์ เรียกว่านิโรธะ การดับทุกข์ก็คือดับเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง คือดับอวิชชา เมื่ออวิชชาดับกิเลสทั้งปวงก็ดับ การเกิดการตายก็ไม่มีอีกต่อไป คือไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป ทุกข์คือความเศร้าโศกความเสียใจความพิไรลำพันธ์ก็ไม่มีอีกต่อไป เพราะเมื่อไม่มีการเกิดแล้วทุกข์เหล่านั้นก็ไม่มี มรรคคือข้อปฏิบัติหรือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ คือดับการเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีก ซึ่งเรียกว่านิโรธะ อันเป็นผลมาจากเหตุคือมรรคข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์นั้น ได้แก่รู้ว่าไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด มีแต่ธรรมะ คือรู้ว่ารูปก็เป็นรูป นามก็เป็นนาม รูปและนามนั้นเมื่อเกิดจากเหตุ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป สิ่งที่ดับแล้วหมดแล้วก็ไม่คงที่อย่างเก่า ย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะเกิดและดับแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วไม่คงที่อย่างเก่านั้นจึงว่างเปล่า ที่เรียกว่าเป็นอนัตตา ซึ่งเป็นไปอยู่ทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นนามรูปที่เกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ เมื่อเกิดขึ้นรู้อารมณ์ทำกิจของตนแล้วก็ดับไป ทั้งรูปและนาม ไม่มีอะไรเหลืออยู่ ที่จะเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ไม่มีอะไรคงอยู่เหลืออยู่ มีแต่ความว่างเปล่าจากความเป็นของของเรา ว่างเปล่าจากความเป็นเรา ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนของเรา ว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ว่างเปล่าจากความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด โลภะที่เกิดขึ้นกับจิต ก็เป็นโลภะ ไม่มีเราอยู่ในโลภะ โลภะที่เกิดขึ้นกับจิตก็ไม่ใช่จิต โลภะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็เป็นเช่นเดียวกันกับสภาพธรรมทั่วๆไปคือ เป็นเช่นนั้นได้แก่เป็นความว่างเปล่า เพราะแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วเนื่องจากเกิดและดับ โทสะก็มีนัยยะเช่นเดียวกัน เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต ไม่ใช่จิตด้วย และเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปด้วย ไม่เหลืออยู่ด้วย ย่อมว่างเปล่าเช่นเดียวกันกับเจตสิกอื่นๆที่เกิดขึ้นกับจิต แม้ปัญญาเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำกิจดับความไม่รู้ ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิดให้หมดไปได้ตามลำดับของความเข้าใจถูกความเห็นถูก หรือตามลำดับของปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น แม้ปัญญาก็ไม่ใช่จิต แม้ปัญญาก็ไม่ใช่เรา แม้ปัญญาก็ไม่ใช่ของของเรา แม้ปัญญาก็ไม่ใช่ตัวตนของเรา และปัญญาเกิดขึ้นก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ว่างเปล่าเหมือนอากาศเช่นเดียวกัน รวมความว่าแต่ละขณะเดี๋ยวนี้สิ่งใดเกิดขึ้นล้วนแต่ดับทั้งสิ้น เมื่อดับไปแล้วก็ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน เมื่อดับไปแล้วก็ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสิ่งที่ดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วนั้นเลย ความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าเป็นปัญญาก็ดีที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิก็ดี เมื่อเกิดขึ้นก็ทำกิจของตนคือละความเข้าใจผิดความเห็นผิด ละความไม่รู้ได้ตามลำดับแห่งความรู้ที่เกิดขึ้น จากกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ที่เริ่มต้นจากสุตตมยญาณคือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังความจริงและสะสมความเข้าใจถูกความเห็นถูกในขั้นของการฟัง พิจารณาไตร่ตรองให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะนั้นเป็นเพียงสภาพธรรม ที่เกิดขึ้นและดับไปเป็นเช่นนี้เสมอเหมือนกันหมด เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงว่าในสิ่งที่ฟังนั้นเป็นชื่อของธรรมะไม่ใช่ตัวธรรมะ และเข้าใจสภาพธรรมะว่าเป็นสภาพธรรมะที่ไม่มีชื่อแต่เป็นสภาวะที่เป็นจริงเช่นนั้น เช่นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ก็คือการเกิดดับการแปรเปลี่ยนไปจากเดิมไม่คงที่อย่างเก่าและสภาพที่ไม่ใช่ตัวตน นั่นเป็นชื่อของธรรมะแต่สภาพของธรรมะจริงๆหรือตัวธรรมะจริงๆนั้นเป็นเช่นไร เมื่อพิจารณาไตร่ตรองแล้วเกิดความเข้าใจเช่นไรสภาพธรรมก็เป็นเช่นนั้น ความเป็นอนิจจังของนามรูปคือเกิดขึ้นและดับไป การเกิดดับของนามรูปเป็นเช่นไร สภาพที่ไม่เหลืออยู่ไม่คงอยู่ไม่มีอยู่อีกแล้วเป็นเช่นไร นั่นคือตัวธรรมะนั่นคือตัวสภาพธรรมที่เป็นจริง เหมือนกับไฟที่เกิดแล้วและดับไป ไฟที่ดับไปแล้วนั้นเป็นเช่นไรไม่เหลืออยู่อย่างไร ว่างเปล่าอย่างไรแปรเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างไร นั่นคือตัวธรรมะแสดงถึงการเกิดและดับ หรือคนที่ตายแล้วจากโลกนี้นามรูปไม่เหลืออยู่เลย มีความว่างเปล่าอย่างไรไม่คงที่อย่างเก่าอย่างไร เกิดดับอย่างไรก็เป็นเช่นนั้นนั่นคือสภาพที่เกิดและดับเป็นตัวธรรมะเป็นสภาพธรรมะที่เป็นจริงอยู่ ทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเช่นนั้น เมื่อมีความเข้าใจถูกความเห็นถูกอย่างนี้เกิดขึ้นตามลำดับจนมีกำลัง เมื่อเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นรู้ว่าเป็นเพียงสภาพธรรมที่เกิดขึ้นและดับไป เห็นก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้นคือเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นให้รู้ได้แล้วก็ดับไป เป็นเช่นนี้เป็นธรรมดา ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีใครสามารถที่จะบังคับบัญชาไม่ให้เป็นเช่นนี้ได้ สิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา นี่เป็นสัจธรรม นี่เป็นความจริงที่เป็นความจริงเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้ รวมว่าทั้งอดีตทั้งปัจจุบันหรืออนาคตก็ล้วนแต่เป็นธรรมะอย่างนี้เหมือนกันหมด คือเป็นความจริงอย่างนี้เหมือนกันหมด เมื่อสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงทุกๆขณะอย่างนี้ว่าเป็นธรรมะอย่างนี้ ไม่ได้เป็นเราอย่างนี้ไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้เป็นตัวตนของเราอย่างนี้เป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น ปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกมีกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทำให้เข้าใจถูกความเห็นถูกตามความเป็นจริงในสภาพธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ว่าเกิดขึ้นและดับไปทุกๆขณะเป็นเช่นนั้น แม้ในขณะที่กำลังรู้อยู่ในขณะที่กำลังเห็นอยู่ก็เป็นเช่นนั้น ไม่มีความจริงใดๆที่นอกเหนือไปจากนั้นเช่นจิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์ในขณะเห็นซึ่งเป็นขณะปัจจุบัน ก็รู้ในขณะปัจจุบันนั่นเองว่าเกิดและดับ คือในขณะจิตที่เห็นนั้น ประกอบไปด้วยอนุขณะคือขณะเล็กๆสามอนุขณะด้วยกัน ได้แก่อุปาทขณะขณะที่เกิดขึ้น ทิฏฐิขณะขณะที่ดำรงอยู่ และภังคขณะคือขณะที่ดับไป เมื่อจิตเห็นเกิดขึ้นในอุปาทขณะคือขณะที่เกิด ทิฏฐิขณะคือขณะที่ดำรงอยู่ก็ยังไม่เกิดขึ้นภังคขณะคือขณะที่ดับไปก็ยังไม่เกิดขึ้น เมื่ออุปาทขณะของจักขุวิญญาณเกิดขึ้นนั้นดับไป ทิฏฐิขณะของจักขุวิญญาณจึงเกิดขึ้นดำรงอยู่ เมื่อทิฏฐิขณะดับไปภังคขณะคือขณะที่ดับก็เกิดขึ้น การระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงในขณะที่เป็นปัจจุบันกำลังเป็นไปอยู่ในการเห็นรูป คือในขณะที่จักขุวิญญาณเกิดขึ้นนั้นเป็นการเห็นการเกิดดับ ในอนุขณะ คือขณะเล็กๆของจิตที่เกิดขึ้น ซึ่งกำลังเป็นไปอยู่ในปัจจุบันแม้จิตเกิดขึ้นรู้อารมณ์ในทางอื่นก็เช่นเดียวกันเช่นได้ยินได้กลิ่นริมรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เป็นเช่นเดียวกัน ไม่นอกเหนือไปจากความจริงอันนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะเห็นว่า นามรูปที่อาศัยกันเกิดขึ้นทำกิจของตนคือเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ซึ่งเป็นไปในทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ในชีวิตประจำวันนั้น ล้วนแต่เป็นภัยล้วนแต่ไม่ปลอดภัย คือเป็นภัยจากการเกิดและการดับอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นนามรูปที่เกิดขึ้นในอดีตในปัจจุบัน หรือจะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นเช่นนี้ ไม่ว่ารูปจะเกิดในภพใดชาติใดก็ตามก็เป็นเช่นนี้ คือไม่ว่าจะเกิดในอบายภูมิ คือเกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นอสุรกายก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดาในหกชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดเป็นพรหมบุคคลในรูปภพสิบหกชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม ไม่ว่าน้ำปฏิสนธิเป็นอรูปภพในอรูปภพสี่ชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม ย่อมไม่มีสถานที่ใด ย่อมไม่มีภพภูมิใด ย่อมไม่มีกำเนิดใดๆของนามรูป ที่จะปลอดภัย คือที่จะไม่ถูกเบียดเบียนด้วยการเกิดดับเป็นไม่มี และประโยชน์ของนามรูปที่เกิดแล้วดับแล้วเนื่องจากเป็นภัย เพราะการเกิดดับนั้นก็ไม่มีเช่นเดียวกัน แต่ด้วยอวิชชาด้วยความไม่รู้นั้นจึงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นภัย ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ในสิ่งที่เกิดแล้วดับแล้ว ในสิ่งที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิม ในสิ่งที่ว่างเปล่า ว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด มีความผูกพันสิเนหาอาลัยในสิ่งที่ไม่มี ในสิ่งที่ไม่ใช่ของของเรา ในสิ่งที่ไม่ได้เป็นเรา ในสิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวตนของเรานั้น สิเนหาอาลัยติดข้องต้องการในสิ่งที่ไม่มีความอาลัย ไม่มีความผูกพัน ในผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของตน ในผู้ที่ที่สิเนหาอาลัยในตน คือในนามรูปนั้นๆ เมื่อเข้าใจว่านามรูปนั้นย่อมว่างเปล่า เพราะเกิดดับแปรเปลี่ยน นามรูปนั้นย่อมไม่ปลอดภัย เพราะเกิดและดับนั้น และไม่มีประโยชน์ใดๆ จากสิ่งที่เกิดแล้วและดับแล้วนั้น จึงคลายความติดข้อง จึงคลายความยินดีพอใจ คลายความยึดมั่นถือมั่นที่ผิดว่าสิ่งนั้นเป็นของเที่ยง เป็นสุข เป็นอัตตาตัวตน เป็นของของเราเป็นเรา เป็นตัวตนของเรา ตัวตนของสัตว์ของบุคคล การคลายความเชื่อใจ การคลายความยินดีความพอใจ ด้วยอำนาจของปัญญาคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ความจริงที่เกิดขึ้น ว่าล้วนแต่เป็นอนัตตา เป็นความว่างเปล่า เมื่อเป็นความว่างเปล่าแล้วจะไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนในนั้นเลย รู้ว่านามรูปไม่ใช่ของของเรา ไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสียแล้ว รู้ว่าเข้าใจผิด รู้ว่าเห็นผิด รู้ว่าสำคัญผิด ก็เกิดความหน่าย คลายความติดข้อง คลายความยินดี เหมือนกับรู้ความจริงว่าเงินและทองที่เรามีอยู่ ที่เรารักเราหวงแหนนั้น ว่าเป็นของมีค่าและเป็นของของเรา เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับเรา เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับตัวตนของเรา เรามีของมีค่านั้น ของมีค่านั้นเป็นของของเรา แต่พอรู้ความจริงว่าเงินและทองที่เก็บไว้นั้นเป็นเงินและทองปลอม เป็นสิ่งที่ไม่มีค่า เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ใดๆเลย ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้ก็คลายความติดข้อง คลายความยินดี คลายความพอใจ ความรู้ที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้คลายความติดข้อง คลายความยินดี คลายความพอใจ คลายความยึดมั่นถือมั่น ที่เรียกว่านิพพิทา เมื่อนิพพิทาเกิดขึ้น คือความคลายออกแห่งความติดข้องเกิดขึ้น ในขณะนั้นก็เป็นวิราคะ คือคลายความกำหนัดความยินดีด้วย เมื่อคลายความกำหนัดความยินดีด้วยอำนาจของความรู้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกนั้น ก็หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่น หลุดพ้นจากการติดข้องต้องการด้วยอำนาจของตัณหา เพราะด้วยอำนาจของปัญญาที่เกิดขึ้น ก็ขจัดอวิชชาคือความไม่รู้นั้นได้ตามลำดับ เพราะปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นนั้น จึงทำให้หน่ายคลายความติดข้อง และจิตก็หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่น คือหลุดพ้นจากความไม่รู้ หลุดพ้นจากการติดข้องต้องการนั้นได้ตามลำดับ เมื่อปัญญาที่มีนามรูปเป็นอารมณ์ มีความเข้าใจถูกความเห็นถูก มีความแก่กล้าขึ้นตามลำดับ ยังลงสู่อนุโลมญาณ ซึ่งเป็นการรู้การเห็น เรียกว่าเป็นวิปัสสนาขั้นสูงสุดของขั้นโลกิยปัญญา เมื่ออนุโลมญาณเกิดขึ้นและดับไป นามรูปที่เป็นอารมณ์ นามรูปที่เป็นอารมณ์ในโลกิยปัญญาก็ดับไปด้วย เมื่ออนุโลมญาณดับไปแล้ว โคตรภูญาณก็เกิดขึ้นโดยมีนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อโคตรภูญาณดับไป มรรคญาณซึ่งเป็นโลกุตละปัญญา หรือโลกุตละมรรคเกิดขึ้น ดับไป โลกุตละผลก็เกิดขึ้นสืบต่อโดยไม่มีระหว่างขั้น ในขณะที่โลกุตละมรรคเกิดขึ้นนั้น ก็สามารถดับกิเลสได้ตามลำดับของมรรคนั้นๆ จากโสดาปัตติมรรคสู่สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรค เมื่ออรหัตตมรรคเกิดขึ้นก็สามารถดับอวิชชาและกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ คือการดับเหตุแห่งทุกข์ได้อย่างหมดสิ้น ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป การกำหนดรู้แล้วละที่เรียกว่าปหานปริญญา หรือเรียกว่าปริจจาคัตตญาณ ปัญญาเกิดขึ้นกำหนดรู้แล้วละกิเลสได้ตามลำดับ ตั้งแต่ภังคญาณคือปัญญาเห็นการดับของนามรูปจนถึงมรรคญาณคือปัญญาเกิดขึ้นดับกิเลสได้โดยไม่เหลือตามลำดับ เรียกว่าปริจจาคัตถญาณคือปัญญาในการละ
ข้อความในสัทธัมมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถา ปริจจาคัฏฐญานุเทศ ว่าด้วย ปริจจาคัฏฐญาณ คำว่าปัญญาในการละ ได้แก่ ปัญญาเป็นเครื่องละนิจจสัญญาเป็นต้น ชื่อว่าปหานะ เพราะอรรถว่าละ หรือเพราะอรรถว่าเป็นเหตุละ คำว่าเป็นปริจจาคัฏฐญาณ ได้แก่ ญาณมีการสละนิจจสัญญาเป็นต้นเป็นสภาวะ อรรถกถา ปริจจาคัฏฐญานุเทศจบ